ว่าโอ้ได้กำไรสองเด้งเลยเดียว
ได้ของเด้งเลยครับ
อ่า
ครับครับแต่เราตั้งเป้าหมายไว้อย่างนี้ครับ ถ้าทีมไหนก็ตามไปกระบี่หนึ่งรถบัสเราจะตามไปเชียร์ที่จังหวัดเขาสองรถบัสถ้าเขาไปสามรถบัสเราจะไปหกรถบัสเป็นทวีคูณครับ
อ่า ฮะ โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยวจะให้ท่านนายกอบจเนี่ยนะครับฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยครับ แล้วก็ชาวกระบี่ เอฟ ซี เนี่ยนะครับใครก็ตามแต่ที่อยากจะเข้ามาอยู่ในกองเชียร์ของเราเนี่ยเชิญชวนเข้ามาได้ยังไงเนี่ยท่านเชิญเลยนะครับ
ครับตอนนี้จริงๆแล้วถ้าไปที่จังหวัดกระบี่นะครับไม่ว่าจะไปจุดไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กนักเรียนเล็กๆนะครับนะครับ
ครับ
เวลาวันที่มีกระบี่ เอฟ ซี แข่ง
ครับ
พ่อแม่ไม่ต้องชวนเด็กเลยครับเด็กจะชวนพ่อแม่ไปดูนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่จะไปโดยอัตโนมัติ
ไม่เลยอ๋อ ครับ
นะครับพอไปแล้วเนี่ยทุกคนนั่นก็คือแฟนคลับของกระบี่ เอฟ ซี
ว้าว
ที่ต้องขอบคุณที่สุดก็คือ แอร์เอเชียที่เป็นสปอนเซอร์ให้เรา
ครับ นี
นะครับหวังใจว่าคราวหน้าเนี่ย
่ อ่า
มันจะต้องเป็นสปอนเซอร์มากกว่านี้
อืม
นะครับให้กำลังใจให้มากกว่านี้
ฮะ
นะแล้วเราก็จะโอเคจะภูมิใจในแอร์เอเชียครับ
ครับแม่สมฉายากับนกอินทรีอันดามันเลยนะครับไปไหนเราบินกันอย่างเดียวนะครับเอาละครับขอบคุณมากนะครับท่านนายกอบจครับก็ขอให้ท่านนายกอบจแล้วก็กองเชียร์แล้วก็รวมไปถึงลูกทีม
ครับ ครับผม ครับขอบคุณมากครับ ครับ
ไปสู่ฝั่งฝันดิวิชั่นหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับวันนี้เราหวังว่าคงจะสองประตูได้แน่เพราะเราพามาสองลูกยกเพราะฉะนั้นจะต้องเอากลับทั้งสองลูกครับ
โอ้ นี่ขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับผมครับ
ตอนนี้ครับผมอยู่